สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ขึ้นเขาแล้วนะครับ เช้านี้เดี๋ยวเราจะต้องเอากระเป๋าไปฝากในล็อกเกอร์ก่อน กระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาโดยมี backpack แค่ใบเดียว มีล็อกเกอร์หลายที่นะครับ ตรงสถานีรถไฟ แล้วก็ด้านข้างก็สามารถ ไปฝากกระเป๋าได้เช่นเดียวกัน อากาศตอนเช้าวันนี้ค่อนข้างชุ่มฉ่ำ เมื่อคืนมีฝนตกแบบปรอยๆ แล้วก็ต้องภาวนาแล้วแหละว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นบนภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่า ตู้ล็อกเกอร์มันจะรับแต่เหรียญ ร้อยเยนนะครับ แต่ถ้าใคร ไม่มีเหรียญ เดินเข้ามาใน สถานี ก็จะเห็น เป็น ตู้เล็กๆสีขาวแบบนี้ ใส่ได้แบงค์ พันเยนกับเหรียญห้าร้อยเยน จากนั้นมันจะแลกเป็นเหรียญร้อยเยนมาให้ สามารถเอาไปหยอดในล็อกเกอร์ได้ เดินมาด้านข้างสถานีนะครับ ก็จะเห็น ป้าย บอกทางไปล็อกเกอร์หยอดเหรียญ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีล็อกเกอร์ว่างหรือเปล่า ของเรากระเป๋าใบใหญ่ ล็อกเกอร์ ไม่มีเลย มีคนเอาไปหมดแล้ว อ้อ มีด้านบน แปดร้อยเยน แต่กระเป๋าเราใส่ไม่ได้แน่เลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยใส่ได้ พอดีเป๊ะเลย กระเป๋าผม อันนี้ราคา แปดร้อย เยนต่อหนึ่งวัน แต่เดี๋ยวเราจะค้างคืนหนึ่ง ดังนั้นพรุ่งนี้ต้องมาจ่ายเพิ่ม เพื่อเอากระเป๋าออกจากล็อกเกอร์ อันนี้คนรอไปซูบารุ station ที่ห้านะครับ ด้านหน้าสีขาวนี่เป็นที่ซื้อตั๋ว แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิด เพราะว่ามันยังเช้ามากๆ เพิ่งเจ็ดโมงครึ่งเอง ก็เลยถามคนญี่ปุ่นว่าจะซื้อที่ไหน คนญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าต้องเข้าไปซื้อในสถานี ถ้าใครจะต้องไปตอนเช้าๆ แล้วก็ บูธยังไม่เปิดนะครับ ก็ต้องเดินทางไปซื้อในสถานี อันนี้ผมซื้อแบบ round trip มา สองพันแปดร้อย เยน กลับพรุ่งนี้นะครับ ไปวันนี้แล้วก็กลับพรุ่งนี้ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรอรถบัสกันก่อน
Welcome to Mount Fuji. Mount Fuji is the highest mountain in Japan. Mount Fuji is three thousand seven hundred seventy-six meters high. Mount Fuji extends to Yamanashi and Shizuoka Prefecture.
ด้านหน้านี่ก็คือภูเขาไฟฟูจินะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินขึ้นไปบนยอด ก่อนขึ้นเขานะครับ เราก็ต้องเสียค่าขึ้น หนึ่งพัน เยน ก็จะได้ป้ายไม้เป็นที่ระลึก แล้วก็จะมีหนังสือเล่มสีเหลืองคือคู่มือการปฏิบัติตัวบนเขาอันนี้ผมเริ่มออกเดินมาตอน เก้าโมงยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปถึงยอดภูเขาตอนกี่โมง อากาศก็สบายๆ ต้องถอดเสื้อกันหนาวออกไปแล้ว เดินไปสักพักหนึ่งเริ่มร้อน แต่อากาศก็เย็นนะ เมฆค่อนข้างเยอะ แดดไม่แรง ด้านล่างตรงนู้นนะครับ เป็นเมืองน่าจะคาวากุจิโกะแหละ ที่เราไปพักกันมาเมื่อคืน ตรงนี้เป็นที่หลบสำหรับดินถล่มนะครับ หินร่วง อย่างที่ทราบกัน ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเขาก็ต้องทำช่องแบบนี้ไว้ เอาไว้หลบภัย ตอนก้อนหินร่วงลงมา ถึงจุดพักแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เขามีบอก ป้ายอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เช่าหมวกหรือเปล่า กันหินร่วง เป็นหมวกแบบ หมวกกันน็อก นี่เราเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิอยู่ไกลๆนะครับ ทางขึ้นนะครับ เห็นกระท่อมบนเขาไหมทุกคน ทาง Yoshida นี่จะมีกระท่อมเยอะสุดแล้ว ชั้นเจ็ด ชั้นแปด ชั้นเก้า ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยโดยปกติบนยอดจะมี หิมะปกคลุมเกือบตลอดทั้งปี จะมีอยู่ประมาณสองเดือนช่วง เอ่อปลายปลาย มิถุนาต้นกรกฎาเนาะไปถึง ต้นกันยายน ซึ่งหิมะบนภูเขาจะละลายจนหมด ช่วงสองเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ คนเดินขึ้นเขากัน ดังนั้นแน่นอน เปิดให้เดินแค่สองเดือน คนก็จะแน่นมากๆเลย ดังนั้นการจองกระท่อมบนเขาต่างๆนั้น ถ้ารีบทำได้ก็ต้องรีบ ถ้าทำไม่ทัน กระท่อมท้ายๆก็จะอยู่นู่นแหละ บนยอดภูเขาไฟ ไปเดินกันต่อ เดี๋ยวจะ unboxing อาหารเติมพลังให้ดู ซื้ออะไรมากินบ้าง อย่างแรกถั่วลิสง จาก เซเว่น อีเลฟเว่น เออ จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกอันเลย ตอนแรกเข้ารอสัตว์แล้วไม่มีของที่อยากได้ ข้าวปั้น นี่ ข้าวปั้นสองชิ้น แล้วก็มีขนมโมจิ สองชิ้น มีโปรตีนบาร์สองชิ้น น่าจะอยู่ได้ทั้งวัน กลับถึงพรุ่งนี้เช้าเลย แล้วก็ผมเอาน้ำมาสองขวดใหญ่ๆนะครับ ที่ญี่ปุ่นน้ำขวดใหญ่มันไม่ไม่ใช่ขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบเมืองไทยจะเป็นขวดละสองลิตร ก็ใส่กระเป๋ามาสองด้าน น้ำลิตรหนึ่งมันหนักประมาณหนึ่งกิโล สองขวดก็สี่กิโลพอดี แบกขึ้นมาด้วย
今なんかちょっとすいません。えっと、基板の写真を見ていたら、明らかに欠落している部分がありますね。多分これが原因不当だと思います。えっと、あ、上の電源スイッチの右に完全に穴が開いてるんで、多分これが何かしらの
ตอนนี้อยู่ สถานีที่แปดนะครับ อีกสองสถานี ก็จะถึง ยอดภูเขาไฟฟูจิแล้ว ทุกคน ยังอยู่ที่ ชั้นแปดนะครับ ชั้นแปดนี่เขามีหลายแปดมากเลย แปดแล้วแปดอีกแปดแล้วแปดอีกมันไม่ไปเก้าสักที แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ เมตรละ ยอดฟูจิคือ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร ก็ อีกไม่ไกลเดี๋ยวก็จะถึงยอดภูเขาไฟฟูจิแล้ว ระหว่างนั่งพักนะครับ ให้ดูหินภูเขาไฟ จะเป็นหินที่มีรูพรุนเต็มไปหมดเลย แล้วก็เบามากๆเพราะว่าความหนาแน่นน้อย หินบน ฟูจิเป็นแบบนี้ทุกก้อนเลย ด้านหลังนี่คือเสาโทริอินะครับเป็นประตูสู่จุดสูงสุดของภูเขาไฟฟูจิเป็นปากปล่องภูเขาไฟ ด้านข้างก็จะมีสิงห์สองตัวคอย ขนาบข้างเฝ้าประตูเอาไว้ ทุกคน ลูกเห็บตก จะไปถึงกระท่อมไหมเนี่ย โอ้ เอ๊ะ จะว่าไป กินได้ไหมลูกเห็บอะ โอ้ย เอาใหญ่แล้ว โอ้โอ้โอ้ย ลูกเห็บตก รีบเดินรีบเดิน ที่เห็นสีขาวๆนี่ก็คือพายุลูกเห็บนะครับ ตอนนี้กำลังตกหนักเลย เรายังเดินไปไม่ถึงที่พัก อันนี้เป็นกระท่อมของสายโกเทมบะ บรรยากาศด้านนอกนะครับ ทั้งฝนทั้งลูกเห็บ โอ้ตกหนักเลย ตอนนี้อากาศสามองศา พรุ่งนี้เราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่า วันนี้อาหารเย็นมีแกงกะหรี่ เนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นซุป ซุปไข่ ทุกคนซุปไข่อร่อย รสชาติดีมากๆเลย อันนี้เป็นที่พักนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะวางฟูกเรียงกันไปเลย แล้วก็จะไม่มีทางเดินตรงกลางด้วย พอหนึ่งทุ่มเขาจะดับไฟ ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม พร้อมนอนเลย ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำที่ไหนแล้ว ทุกคนครับ เวลาตอนนี้เป็นเวลาตีสามครึ่ง ก็ตื่นกันมาแล้วก็เตรียมที่จะไปดูดวงอาทิตย์ขึ้น ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เมฆอาจจะมากก็ได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นที่แขวนเสื้อกันฝนจากเมื่อวานที่เปียกกันมานะ ทุกคนจะต้องเอาเสื้อมาแขวนข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปนอนข้างบนกัน
なんでしょう。ここであったことないですけど、多分でも、印象よりはあったかいですね。
全然やってた。
うん。なんか
うん、
うん。
うん。
ตอนนี้ก็อยู่บนยอดภูเขาไฟฟูจิเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กำลังรอดูดวงอาทิตย์ขึ้น เห็นด้านหลังของผมนั่นคือดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์กำลังจะตกดิน แล้วก็ทางด้านหน้าดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น เดี๋ยวเรามาดูดวงอาทิตย์ขึ้นด้วยกันเนาะวันนี้ ไป ทุกคน เดี๋ยวเราเดินลงเขากัน วิวสวยเนาะ